ก็มีโต๊ะแล้วก็เก้าอี้ได้รับความเสียหายนิดหน่อยค่ะ ส่วนแขกที่มาเที่ยวเมื่อคืนนะคะ โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยค่ะ ฟินเน่ก็เลยให้ส่วนลดเขาไปค่ะ แล้วก็ขอร้องเขาว่าอย่ากระจายข่าวเรื่องเมื่อคืนลงโซเชียลนะคะ
อืมดี
เท่าที่ดูจากกล้องวงจรปิดอะค่ะ ลูกค้าที่มีเรื่องเมื่อคืนเป็นลูกค้าหน้าใหม่นะคะ ไม่ใช่ลูกค้าประจำ
เหรอ ถ้างั้นน่ะ น่าจะมีคนส่งมาป่วนคลับของเรานะ
ใครคะ เอ๊ะ หรือว่าเป็นคลับคู่แข่งของเราคะคุณอา
อาว่าไม่ใช่หรอก ไม่น่าจะเป็นคลับคู่แข่ง เพราะดูจากเหตุการณ์แล้วนะ น่าจะเป็นคนที่ไม่พอใจอา หรือว่าวินมากกว่า
ช่วงนี้คุณอากับคุณกวินมีปัญหากับใครอยู่หรือเปล่าคะ
รถพร้อมแล้วครับ
ยังไม่ไปไหนทั้งนั้นนะ ถ้าฉันเดาไม่ผิดนะ วันนี้จะต้องมีแขกคนสำคัญมาหาฉันถึงที่นี่แน่
เท่าที่หมอตรวจดูแผลของคนไข้นะครับอาการบวมเนี่ยไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ไข้ก็ไม่มีความดันปกติคงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ
แสดงว่าผมกลับบ้านได้แล้วใช่ไหมครับคุณหมอ
อยู่ต่ออีกสักสองสามวันก็ได้นะกวินเนาะ นะ
แต่ว่าหมอเขาบอกแล้วนะครับว่าผมไม่ได้เป็นอะไรมาก ใช่ไหมครับหมอ
กลับบ้านได้ครับแต่ว่าต้องกลับมาให้หมอตรวจดูแผลตามนัดนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
อย่าดื้อนะกวินนะ
นวี ผมเบื่อที่นี่จะตายแล้วนะครับ ให้ผมกลับไปพักที่คอนโดนะ นะ
กลับไปอยู่คอนโดก็ต้องอยู่คนเดียวใช่ไหม แล้วใครจะดูแลฮะ
โถนวีครับผมอยู่เมืองนอกคนเดียวตั้งหลายปีผมดูแลตัวเองได้นะครับ
ได้ งั้นเดี๋ยวนาจะไปอยู่เป็นเพื่อนนะจนกว่าแผลของกวินเนี่ยจะหายโอเค
นวีครับแต่ว่า
นะไม่ต้องพูดอะไรมากไม่ต้องต่อรองโอเคจบ นะ
งั้นหมอขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
นวีครับ
อ่าไม่ต้องดื้อเลย เป็นไง
คุณวีครับ
ผักเยอะๆ
เอาไงดีวะเนี่ย
ลูกค้าที่มีเรื่องในคลับเมื่อคืนเป็นคนของนายเชิดชัยครับ
เชิดชัยเหรอ
ดูเหมือนพวกมันมาเพื่อเตือนคุณกวินกับคุณพิเชษชัยไม่ให้เอาไปยุ่งอะไรบางอย่างครับ
กวินกับพี่เชษไปขัดขวางอะไรกับมันนะ
แต่ผมไปสืบให้นะครับ
ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหม เสียงหัวใจที่กระซิบบอก รักเธอ คิดถึงเธอมากแค่ไหน